สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับช่องวุฒินกเขาใหญ่สายสองอีกแล้วนะครับ พอดีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับว่า ให้ผมถ่ายนกเสียงเล็กให้ ให้ดูหน่อยครับผมก็เลยวันนี้ นกเสียงเล็กผมมีอยู่สองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้อาจารย์ทุกท่านดูครับ ตัวแรกครับ นี่ครับ เจ้าเสียงเล็กครับผม เสียงเล็กตัวใหญ่นะครับ นี่ นกเกือบได้ขวบแล้วนะครับ เดือนหน้าก็ ขวบหนึ่งแล้วนะครับนก นกพร้อมผึกนะครับยังไม่เข้าพเนียด ขันแล้วคูแล้วเรียกแล้วนะครับขันเดียวแล้วครับตอนนี้ ศพเขาก็ จะงองอลงเหมือนศพงวงช้างหน่อยครับตัวนี้ ตัวใหญ่ลายสวยครับ เสียงเด็กหองๆนะครับเสียงเด็กจวดๆครับตัวนี้ เห็นอาจารย์ท่านถามเข้ามาว่า ถ่ายให้นกเสียงเด็กให้ให้ชมหน่อย อาจารย์ชอบนกเสียงเด็กนะครับนี่นะครับอาจารย์ครับตัวตนของเขานะครับ เปิดแบ่งอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนกนิ่งๆนะครับนกไม่ดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ นี่ครับ โอเคครับมามาชม ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ห้าสิบห้าสิบนะครับคาดว่าเป็นตัวเมียนะครับ นี่ เพราะว่าผมจดคูแล้วครับแต่ว่า เขาคูแค่ รอบเดียวเขาก็หยุดแล้วครับหยุดแล้วก็พึ่งขนใส่ครับ แล้วก็ ใช้ขนนะครับตัวนี้ <laughs> คาดว่าเป็นตัวเมียนะครับเสียงเล็กจวดๆเหมือนกันนะครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบนกเสียงเล็กนะครับ ผมมีอยู่สองตัวเนี่ยครับเล็กสุดนะครับ เดี๋ยวตัวตนของเขาครับ ขันแล้วเรียกแล้วนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานก เสียงเล็กนะครับ คาดว่าเป็นตัวเมียนะครับ นี่เลยครับตัวนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเอา เจ้าบัวแต้มอีกนะครับผมก็เปิดแบ่งอยู่นะครับนกที่ผมฝึกแล้วนะครับเจ้าบัวแต้มแล้วก็เจ้ากฐินนะครับที่เข้าพเนียด เจ้ากฐินนี่ก็ ติดเสลยแล้วครับ ติดเสลยสามตัวแล้วนะครับ เข้าพเนียดโอ้หลายครั้งแล้วครับเข้าง่ายออกง่ายนะครับ ผมจะเอาตัวมาให้ชมนะครับ นี่นะครับ เจ้ากระ อันนี้เจ้าบัวแต้มนะครับ ตัวตนของเขานะครับ อันนี้นกที่ผมฝึกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ติดสะเดยนะครับ ผมก็เปิดแบ่งนะครับอาจารย์ท่านใดชื่นชอบมองหาอยู่ครับ นี่เอาไปฝึกเอาไปปั้นต่อนะครับ เพราะว่าสถานที่ผมก็ ต่อได้แถวนี้นะครับแถวใกล้ๆนะครับ บางทีนกก็มีบ้างบางทีบางวันก็ไม่มีครับ นี่ครับตัวตนของเขานะครับเขาจะมีบัวแต้มอยู่นะครับ บัวแต้มเกือบทุกเส้นนะครับแต่ว่ามันก็มีหลุดแล้วครับเพราะว่า มีหลุดไปบ้างนะครับ เขาเข้าพเนียดบ่อยนะครับ เจ็ดแปดครั้งแล้วนะครับตัวนี้เข้าง่ายเหมือนกันนะครับเล่นง่ายครับ วางมือก็ขันเลยครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกผึกนะครับ ไม่ใช่นกพร้อมผึกนะครับในนี้นกผึกแล้วนะครับเข้าพเนียดแล้วนะครับ ผมก็แบ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมเจ้ากฐินนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเจ้ากฐินนะครับ ติดเลยแล้วสามตัวครับ เสียงกลางลงนะครับ เจ้าบัวแต้มก็เสียงกลางลงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เปิดแบ่งอยู่นะครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ไว้นะครับ ชอบตัวไหนก็โทรมานะครับ ไม่แพงครับสินสอดไม่แพงครับผม แพ็คคู่ไปเลยก็ได้ครับ นี่ครับตัวตนเจ้ากฐินครับ เขามีอ่างด้วยนะครับตัวนี้ นกป่าเข้านะครับ เขาก็จะมีอ่าง อ่างคำสองคำเนี่ยนะครับ อันนี้ก็นกผึกแล้วนะครับ ติดเฉลยแล้วนะครับตัวนี้ เจ้ากฐินครับ เล่นดีครับเจ้ากฐิน เรียกแบบจวดๆ เสียงกลางดงนะครับ โอเคครับ ก็ ครบทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ อาจารย์ท่านใดชอบตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้นะครับ ติดต่อ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒินกเขาใหญ่สายสองด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอาเจ้ากฐินกับเจ้าบัวแต้มนะครับ จดครูนะครับ เสียง มาฟังเสียงครูจวดๆของเขานะครับ นะครับ